เบาๆ ว้ายขนาดเบาๆ เบาๆเบาๆ เบายัง ดูน้ำนะคะมาจับวินาทีเบาก่อน อ่ะเขียวมาจับวินาทีดิยื่นโทรศัพท์มาให้ดูเห็นเข็มวินาที ถังแห้งๆเลยนะดูนะถังแห้งๆใหม่ๆสดๆเลยนะคะไม่มีน้ำเลยนะ อ่ะ จับช่วยกันนะ เบาได้เบาอ่ะเบา เอามาจ่อๆปากหน่อย ประมาณนั้นอ่ะเริ่มนะเอาเลย
ไม่ใส่ถุงมือ มันไปเรื่อย
พอน้ำออกมาแล้วก็กดเข็มวินะ น้ำมาแล้วนะข้างหลังมาแล้ว โอเค กี่วิจ๊ะ
5.13
5.13 เพลา10บวก6นะคะเป็น16สายส่งน้ำ70 เมตรเส้นเดิมค่ะ บุบะเลยบล็อกค่ะนะ กี่วินะ
5.13
5.13 5 วินาทีเต็มถัง200 ลิตรนะคะ โอเคไป